สวัสดีค่ะมาเจอกับติ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้นะติ๋วจะมาแชร์สามเทคนิคในการเลือกเสื้อผ้าของคนผอม แต่ว่าสาวอวบแบบเราเนี่ยใส่ได้ คือทุกคนส่วนมากจะคิดว่าติ๋วอะไม่ได้อ้วนเลยไม่ได้อวบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆติ๋วเป็นคนที่แบบค่อนไปทางอวบแหละเป็นสาวแบบสาวไซส์ L ไปถึง เอ็กซ์ แอล ใช่ไหม เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยก็เริ่มจะอวบจริงๆแล้ว เพราะว่าน้ำหนักขึ้นหนักมากนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบน้ำหนักขึ้นมาแบบ สี่ห้า โลเลยหลังจากที่ตั้งแต่แบบโควิดมาใช่ไหมคะ แต่ว่าติ๋วเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าไม่เคยซื้อเสื้อผ้าแบบสาว plus size แบบเป็นเสื้อผ้าของคนอ้วนหรือสาวอวบไปเลยอะค่ะ ส่วนมากติ๋วจะซื้อเสื้อผ้าของคนที่เป็นไซส์ปกติ สาวแบบตัวเล็กๆผอมๆเป็นแบบเสื้อหมา crop top อะไรอย่างเงี้ยใส่ใส่ได้ติ๋วจะซื้อแบบนั้นแต่ว่าติ๋วอะใส่ได้นะ ติ๋วเป็นคนที่ซื้อเสื้อผ้าหน้าอกแบบสามสิบหกเอวไม่เกินสามสิบอะไรประมาณนี้ค่ะไซส์ติ๋วจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเอาจริงๆคนที่ตัวใหญ่กว่าติ๋วแบบอกสามสิบแปดไปเนี่ยก็คือว่าใส่ได้เลยนะสำหรับเสื้อผ้าไซส์มินิแต่ว่ามันมีเทคนิคทุกคนมันมีอยู่ประมาณสามข้อด้วยกันจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะในการ hack เสื้อผ้าของคนผอมแต่สาวอวบแบบเราใส่ได้อะไปค่ะเริ่มค่ะนี่นะคะทุกคนติ๋วเอาตัวอย่างเสื้อที่ติ๋วมีเรียกได้ว่ามันเป็นเสื้อหมาเลยอะมองเผินๆก็คือแบบมันค่อนข้างจะตัวเล็กนะติ๋วซื้อเสื้อผ้ามาแบบนี้ทั้งนั้นเลยที่ติ๋วซื้อมานะส่วนมากมันจะเป็นเสื้อผ้าของคนตัวเล็กสาวแบบไซส์ปกติเลยแต่ว่าสาวกึ่งอวบหรือสาวอวบแบบติ๋วเนี่ยใส่ได้จริงๆทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแบบทีละตัวนะเริ่มที่ตัวแรกคือตัวนี้ ตัวนี้นะทุกคนก็อาจจะเคยเห็นติ๋วใส่ในการทำคลิปไปบ้างแล้ว ทุกคนคิดว่าตัวเนี้ยเฮ้ยมันคือเสื้อหมาเสื้อแบบตัวเล็กเลยนะแต่ว่าเทคนิคข้อแรกที่ติ๋วเอามาฝากนั้นก็คือทุกคนพยายามซื้อเสื้อผ้าที่มันเป็น free size ค่ะเพราะว่าคำว่า free size มันจะเริ่มได้ตั้งแต่แบบคนที่เป็นไซส์แบบ S M L อะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หมดเลยซึ่งติ๋วอะก็พยายามเลือกเสื้อผ้าที่เป็น free size เพราะว่าติ๋วอะจะแบบใส่ได้นะทุกคนก็วัดสมมติว่าเขาบอกว่าอกได้ถึงสามสิบแปดนิ้วเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยติ๋วก็คือจิ้มและเลือกมาเลยเพราะว่าติ๋วอกติ๋วอยู่ประมาณสามสิบหกเซนเอ้ยสามสิบหกนิ้วนั่นเองนะแล้วเสื้อตัวนี้ก็คือใส่ได้แต่ว่ามันไม่ได้แบบทำให้เรา มันไม่ได้แบบว่าพยายามยัดเข้าไปนะทุกคนมันก็ต้องดูขนาดของตัวเองเอาไปเทียบกับไซส์ที่เขาบอกเราด้วยนะว่าเราใส่ไปแล้วมันจะโอเคไหมมันจะน่าเกลียดหรือเปล่าเนาะถ้าซื้อแบบตัวเล็กเกินไปจนมันคับแล้วมันปิ้นอกปิ้นแบบทุกอย่างปิ้นไปหมดเนี่ยมันก็ดูแบบดูไม่ดีนะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบกะๆแล้วเออเนี่ยเราใส่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของคนผอมเป็นคนที่แบบไซส์แบบปกติใส่แต่ว่าเราก็ยังใส่ได้กับเขาอยู่นะ ตัวนี้ก็ถือว่าน่ารักเลยนะ มันจะเป็นแบบ crop top ครึ่งเอวประมาณนี้ แต่ว่าติ๋วใส่แล้วก็โอเคเลยไม่ได้ถือว่าคับเกินไปนะคะ แล้วก็ตัวตัวที่สองก็คือเป็นตัวที่ติ๋วใส่อยู่ ทุกคนรู้ไหมว่าตัวนี้นะ มันอยู่ในเทคนิคข้อสองค่ะ ข้อสองก็คือว่า พยายามเลือกเสื้อผ้าที่มันเป็น smock ค่ะทุกคน เป็น smock ทั้งตัวแบบนี้เลยนะจ๊ะ คือเสื้อตัวเนี้ยจริงๆมันยืดได้เยอะเลยนะ เพราะว่ามันเป็น smock นั่นเอง ใส่ได้ตั้งแต่แบบสาวไซส์ S เลย ส่วนติ๋วใส่ไซส์ L ติ๋วก็ยังใส่ได้ เพราะว่ามันเป็น smock มันยืดมันเผื่อมาแล้ว แล้วมันเป็น free size ด้วยนะคะ ติ๋วใส่กันแล้วตัวเนี้ย จริงๆมันเป็นแบบตัวเล็กนะทุกคน แต่ใส่แล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากบอกว่า คือเราเอาจริงๆในการใส่เสื้อผ้าถ้าเรามั่นใจที่จะใส่อ่ะเออมันก็ทำให้เราแบบดูแบบดูดีขึ้นมาได้เลยนะทุกคนสำคัญอยู่ที่ความมั่นใจแหละแต่ว่าเทคนิคที่ติ๋วเอามาฝากมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เล็กๆน้อยๆนะที่ทำให้เราแบบ เออเป็นการ hack อะเขาเรียกว่าเป็นการ hack แฟชั่นของสาวตัวเล็กสาวผอมไซส์ S ไซส์ M อะไรแบบนี้แต่ว่าสาวไซส์ L เอ็กซ์ แอล แบบเราก็ยังใส่ได้อยู่เนาะและข้อสุดท้ายค่ะทุกคนข้อสุดท้ายนั่นก็คือ รู้ detail รู้รายละเอียดหรือว่าขนาดสัดส่วนของตัวเราเองเป็นอย่างดีว่าพอเราใส่เสื้อผ้าแบบนี้แล้วเราจะรอดเราใส่แบบนี้แล้วมันโอเคหรือเปล่าเราใส่แบบนี้แล้วเออมันเข้ากับสรีระของเราไหมไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราไซส์เท่านี้ใช่ไหมแต่เราอยากใส่เราก็แบบพยายามยัดเข้าไปอย่างที่บอกไปใช่ไหมมันก็ทำให้เราดูแบบ ดูแบบมันดูไม่โอเคอ่ะเออทุกคนมันก็ต้องแบบมี trick มีแบบเขาเรียกว่ามี sense ที่จะรู้ว่าเออประมาณเสื้อผ้าประมาณนี้ขนาดประมาณนี้เราใส่ได้แล้วเราใส่แล้วรอดเราดูดีนะเนี่ยอย่างตัวนี้นะ มันเป็นแบบว่าผ้าไหมพรมนะทุกคนเมื่อกี้พูดถึงว่ามันเป็น smock หรือว่าเป็นแบบมันเป็น smock เป็นยางยืดไปแล้วใช่ไหมอีกแบบหนึ่งที่สาวอวบและสาวเจ้าเนื้อนะคะใส่ได้ก็คือเป็นแบบแนวแบบไหมพรมหรือว่าเสื้อแบบเสื้อยืดเพราะว่ามันจะยืดได้เยอะใช่ไหมแต่ว่าใส่แล้วมันก็แบบนี่แอบดูแบบเซ็กซี่นิดนึงนะจ๊ะตัวนี้เพราะว่าติ๋วชอบมากๆเลยตอนนี้กำลังอินกับเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เลยแบบเออเอามาแบบลองให้ดูกันในคลิปนี้ด้วย เพราะว่าเสื้อผ้าที่เป็นแบบไหมพรมเนี่ยมันทำให้เราดูแบบมินิมอลอ่ะทุกคนดูมินิมอลแล้วก็สาวอวบก็ยังใส่ได้แล้วอกแบบผมยืดได้เยอะมากๆเลยนะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคสามข้อที่ติ๋วเอามาแชร์กันในการเลือกเสื้อผ้าของสาวตัวเล็กๆผอมๆหรือสาวไซส์ S เนี่ยแต่ว่าสาวหุ่นไซส์ L แบบเราก็ยังใส่ได้ก็มีประมาณนี้นะคะก็แบบสั้นๆนะไม่เยอะแต่ว่าก็หวังว่ามันจะเป็นเทคนิคดีๆที่เพื่อนๆสามารถเอาไป adapt ให้เข้ากับรูปร่างตัวเองกันได้นะคะก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ให้ติ๋วด้วยนะคะหวังว่าจะติดตามกันต่อต่อไปคลิปหน้านะคะติ๋วจะมาทำเรื่องอะไรนั้นเราติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ